สนับสนุนโดยคู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ประเทศไทยมีแต่เรื่องร้ายๆที่มากับเรื่องของน้ำฮะ สถานการณ์น้ำท่วมมีน้ำท่วมคือน้ำจืด น้ำเค็มก็มีเรื่องสถานหัวใจคนไทยเช่นกันแล้วมีเรื่องของน้ำจริงๆเชียงเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยเจอน้ำมากมายมหาศาลแต่ที่เชียงใหม่เนี่ยนอกจากเจอน้ำแล้วเจอเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นด้วยมีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยวิ่งหนีตาย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
หนีตายจากพวกแก๊งแก๊งคู่อริ
อืม
แล้วจากนั้นไปเจอคลองชลประทานแกโดดคลองชลประทานตายสถานตายวันไหนไม่ตายตายวันเกิดตัวเอง
อืม โอ้โฮ
อืมเออ
ทำร้ายให้เขาตายก็หนีไม่ได้หรอก
ใช
เนาะ
โดน่ อยู่ดี
โอ้อะก็ฝากคุณตำรวจด้วยนะคะไม่อย่างนั้นคนที่เดือดร้อนบางทีอาจจะไม่ใช่แค่คนในแก๊งเดียวกันอาจจะเป็นชาวบ้านคนธรรมดาอย่างเราก็ได้
อืม
ฮะ
อืม
เห็นใจที่สุดก็พ่อแม่เนี่ยแหละ
สูญเสียนะครับ
ครับ
เนาะดูสิต้องมานั่งปลอบใจกันเลี้ยงลูกมาตั้งนานนะคุณผู้ชมอ่ะไปเที่ยวทะเลสลับบรรยากาศกันบ้างดีกว่าค่ะเกาะล้านเป็นยังไง
อืม สวย
อาหารอร่อย
เคยไปไหม
บ่อย
นะนี
เอ่
น่าจะไป
อ
อ๋อท่านผู้ว่าไปบ่อย
บ่อยนะ ชอบอะไรที่ทะเลเกาะล้าน
ชอบ ก็ไปเกาะล้านก็ต้องชอบทะเลอยู่แล้ว ชอบชายหาด
เออ
น้ำทะเลสวยมากพี่กิ๊ง
เออพี่ต้นล่ะคะ
สวยสวยสวยเหมือนกัน
สวยนะสวยเหมือนกันแต่ว่าภาพวันนี้ที่เอามาขออภัยคุณผู้ชมที่ทานอาหารเช้าขี้กระจายค่ะเขาใช้คำนี้ได้เลยเพราะว่ามีเด็กเรือค่ะคุณผู้ชมเป็นพนักงานที่อยู่บนเรือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนใจบุญนะ
เออ ฮะ เออ
ขนาดขี้ยังให้ปลากินเลย
ฮะ
แล้วเขาก็ถอดกางเกงของตัวเองหย่อนตูดลงไปแล้วก็ปุ้งปุ้งปุ้งลงไปเป็นก้อนเลยค่ะเอออะไรยังไงกับร่างกายหรือเปล่าใช้โอกาสนี้เลิกได้เลิกเลยนะคุณผู้ชม
ฮะ
อืม
จริงนะคะคือชีวิตมีค่าอย่าเอาไปทิ้งกับการกรึบกรึบแค่นั้นดีกว่างดเหล้าเข้าพรรษานี่ยังได้อยู่นะ
ครับ
ถือโอกาสสำคัญนี้ไปเลยเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าไปสุโขทัยกันหน่อยค่ะตอนนี้สุโขทัยยังอ่วมน้ำทะลักท่วมหลายจุดด้วยนะคะ
อืม ครับ
นายกอุ๊งอิ๊งหน้าตาอะไรอาวรณ์ก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่
โอ้
อืม
ส่วนชาวบ้านเองก็บอกว่าตอนนี้ความช่วยเหลือก็ยังเข้าไม่ค่อยจะถึงเลยค่ะ
ครับ
มิกุ มิกทะลุโลก โชคทะลุล้าน แจกรถ แจกทองมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code ข้างขวด แล้วกรอกรหัสใต้ฝา วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะ
เปิดประสบการณ์ความหอมพิเศษจากธรรมชาติ ด้วยไฮยีน Nature Booster ที่ยกธรรมชาติมาให้คุณสวมใส่ หอมสดชื่นยาวนาน เหมือนถูกโอบกอดจากธรรมชาติ ใหม่ไฮยีน Nature Booster
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
จอดเลยครับ
พ่อ มาเองเลยเหรอ
ก็พ่อกลัวหนูไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน
ได้ทำเพื่อลูกเป็นความสุขของพ่อแม่
หนูทำได้อยู่แล้ว
ใส่ใจตัวเองเพื่อได้ทำสิ่งที่รัก Ensure Go แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งที่มี เอช เอ็ม บี และโปรตีนคุณภาพดี สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
พ่อคะ สัมภาษณ์งานผ่านฉลุยเลยค่ะ
พ่อว่าแล้วหนูต้องทำได้
ใส่ใจคนที่เรารักด้วย Ensure Go
อยากรู้ไหมว่าเมืองน่าเที่ยวมีอะไร มีแบบนี้ไง แบบนี้ก็มีด้วย หรือตลกแบบนี้ก็มีพบความสุขได้แบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวรออะไรเที่ยวเลยไป
ใหม่ไบต์เริ่มเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และอีกหลายเซตสุดคุ้ม สั่งเลย สิบเอ็ด สิบสอง
เซอร์เทนตี้เมื่อใส่ผ้าอ้อมไม่สบายตัว อาจฝึกเดินได้ยาก กางเกงซึมซับมากเซอร์เทนตี้มี Extra Lock กันรั่วซึมดี ล็อกความเปียกชื้นรอบด้าน สวมง่าย เดินสบาย เราเลือกเซอร์เทนตี้เป็นผู้ช่วยที่บ้าน
เซอร์เทนตี้
นู่นดาวเนปจูน
เรานั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก เอส ยี่สิบหก Gold เอส ยี่สิบหก Gold และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่ โฉมใหม่
คันจากเชื้อราคันต้องคา
คาอะไรอ่ะ
คาตูนไง
ไม่ใช่คาบองเพชรต่างหาก โอ้ยคาเนสเทนโอดีครับพี่ ใช้ทาวันละหนึ่งครั้งฆ่าเชื้อราลดคันต้านการอักเสบเพราะมีตัวยาไบโฟนาโซลคันต้องคาคาเนสเทนโอดี
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะ
เผ็ด
สุดสัปดาห์ Entertainment Presents Bakery Rock Concert การรวมตัวกันในรอบ ยี่สิบ ปีของสามตำนานวงร็อกที่หลายคนคิดถึง Modern Dog พลูและฟลัว ชาวเบเกอเรียนเตรียมมาพบกัน เก้า พฤศจิกายนนี้ที่ ไบเทค Live at ไบเทคบางนา บัตรเหลือเพียง สาม ราคาเท่านั้น สี่พันแปดร้อย สี่พันสองร้อย และ สามพันแปดร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาและ ออลทิคเก็ต ดอท คอม จัดโดย เอ เอ็ม อี Imaginative ในเครืออมรินทร์กรุ๊ป
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไงแต่พอได้ใช้เทพไทยรู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมากฟองก็เยอะไม่เคยใช้อะไรครั้งแรกแล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ชอบเทพไทยมากใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
ใหม่ไบต์เริ่มเพียง เก้าสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ และอีกหลายเซตสุดคุ้ม สั่งเลย สิบเอ็ด สิบสอง
เกษตรกรรู้จริงใช้ปุ๋ยตรากระต่ายไม่ปนเปื้อนแร่ธาตุเต็มเม็ดเต็มประสิทธิภาพคุณภาพคุ้มค่ามาตรฐานดีชัวร์ผลผลิตเด๊ะดังใจปุ๋ยตรากระต่ายอันดับหนึ่งในใจเกษตรกรรู้จริง
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะ
เผ็ด
งานเร่งงานหนักรถติดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดเคาน์เตอร์เพนสูตรร้อนมีตัวยาไกลโคซาลิซิเลตและแอลเมนทอลสูตรเย็นมีตัวยาแอลเมนทอลแผ่นบางยืดหยุ่นติดแน่นเรียบเนียน
ปวดปุ๊บแปะ
ปวดเมื่อไหร่แปะได้ทันทีเป็นยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
งานแฟร์เพื่อการแต่งบ้าน Furniture Fair at Impact อลังการครบเพื่อบ้านชมเต็มอิ่มช็อปเต็มตาในราคาคุ้มสุด สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง แปด กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
แคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ความช่วยเหลือทั้งหมดกำลังพยายามที่จะเข้าไปช่วยชาวสุโขทัยอยู่นะคะคุณผู้ชม
อืม
อย่างเมื่อเช้านะกันจอมพลังฉันเห็นไลฟ์แต่เช้าเลยตื่นตั้งแต่ตีห้าเตรียมลงพื้นที่สุโขทัย
สุโขทัยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็รวมไปถึงนี่พี่ท็อปหรือพี่ไทยทั้งคู่
เรียก
เรียกทั้งคู่ไปก่อนเลยก็ยังคงอยู่ตรงนี้ส่วนสายตาที่หันมาภาพเก่าเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าค่ะก็เข้าใจว่าเป็นห่วงนะคะแต่ชาวบ้านเขารอความช่วยเหลือกันอยู่เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตสถานการณ์น้ำกันแต่ว่าตอนนี้ที่สุราษฎร์ค่ะคุณผู้ชมพาไปสุราษฎร์ธานีกันก่อนนะคะไปตามหาตัวมือปืนปริศนาเพราะว่ามีบุคคลที่เขานอนอยู่ที่บ้านเนี่ยนอนอยู่ดีๆมีเสียงปั้งปั้งปั้งดังขึ้นลูกสาวนึกว่าพ่อจุดประทัดไล่หมาแต่มาดูอีกทีมีคนมาลอบยิงพ่อตายแล้วค่ะ ได้ไหมล่ะ
ต้องเป็นหน้านายกลงสิ
เอาเหรอ
เป็นภารกิจนายกรัฐมนตรีแม้ภารกิจยังไม่เป็นไปตามกฎหมายอย่างทุกประการก็สามารถลงได้แต่ลงรอบนี้สงสัยจะลงในหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วมั้ง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออเพราะว่าจะลงในฐานะนายกได้หนูเขายังหันไปถามคนข้างๆเลยเมื่อไหร่นะ ปลายเดือนกันยา
คาดการไว้อ๋อ
เออช่วงปลายเดือนกันยาถึงจะ
ครับ
รับทำหน้าที่นายกอย่างเต็มรูปแบบนะ
เออมีบางคนบอกว่าพวกเราเนี่ยเขาไม่ลงก็ด่าเขาลงก็ด่าไม่ได้ด่าอะไรเลยนะคะแค่ตั้งข้อสังเกตว่าการลงในครั้งนี้อย่าให้ซ้ำรอยแบบเดิมที่มีชาวเน็ตเขาจับโป๊ะหรือว่าที่ชาวเน็ต
ฮะ ไม่มีอะไรเลย ใช่
เออ
เขาตั้งข้อสังเกตก็เท่านั้นเองลงไปอย่างน้อยๆช่วยได้ช่วยไม่ได้ไม่รู้ชาวบ้านเขาก็มีกำลังใจค่ะ
ฮะ
อืม
ก็ขอให้การลงไปเป็นไปเพื่อการช่วยเหลือที่ประสบความสำเร็จก็แล้วกันถ้าเกิดว่านึกไม่ออกว่าทำยังไงให้คนรู้สึกว่าการช่วยเป็นจริงได้ดูพี่บินก็ได้หรือว่าดูทีมชัยนาทเมื่อกี้
อืม
ถูกต้องฮะ
ก็ได้
อืม
ช่วยหมาน่ะคือมันเกิดความรู้สึกแล้วว่าช่วยแล้วนะเออ
ที่อุตรดิตถ์นะกู้ภัยอุตรดิตถ์มาช่วยที่สุโขทัย
นั่นแหละก็ขอบคุณพี่เขาภาพแบบนั้นทำตามได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าน้ำที่มันท่วมนะขณะนี้เนี่ยที่สุโขทัยที่พี่ต้นกำลังเล่าน้องย้อนขึ้นไปที่ลำปางหน่อยจาก
ครับ
จบแล้ว
พื้นที่วังอะไรนะของพี่ต้นเมื่อกี้วัง
วังชิ้น
วังชิ้นแพร่
วังชิ้นเอ่อ
อืม
แพร่
เดี๋ยวพาไปดูวังซ้ายกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่วังซ้ายนะคะตำบลวังซ้ายอำเภอวังเหนือของจังหวัดลำปางชาวบ้านบอกว่ามาตรงนี้ด้วยนี่มันในรอบเจ็ดสิบปีเลยที่ลำปางท่วมหนักมากค่ะ
กระแปงแล้วนะ เนี่ยครับไฟฟ้าวังเหนือได้ดูอยู่มาตัดไฟสายบ้านน้ำหลงกันเนอะ นะไฟดีมีเบอร์ไฟฟ้าวังเหนือนะช่วยประสานงานมาตัดไฟสายบ้านน้ำหลงกัน กระแปงพังมาแล้วครับตอนนี้ อยู่ปะไดครับถึงว่าละตะกี้
โอ้โห เห็นใจจังเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วนี่คือช่วงเช้าเลยนะคะแปดโมงครึ่งฟ้าไม่มีวี่แววว่าจะสางแดดส่องเลยตรงกันข้ามเรา
อืม